สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับน้ามอสเซียนปลานะครับผม วันนี้พาเข้าหมายธรรมชาตินะครับ เป็นลำห้วยนะครับ เราจะพามาตกปลากรายนะครับ ด้วยเหยื่อปลายางนะครับผม ปลายางของน้านี่มีเยอะไหม นะครับ มีหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวจิก10 กรัม หัวจิก20 กรัม หรือว่าตัวปลายางเลยก็มีนะครับ เดี๋ยวมาดูเหยื่อครับผม นี่ ของนี้นี่เป็นแบบนี้ครับ ปลายางนะครับผม มีหลายสีให้เลือกนะครับ ตัวเด็ดๆเราก็จะนำมาใช้ในวันนี้นะครับผม หมายธรรมชาติครับผมขึ้นดีนะครับ เป็นลำห้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปตามดูกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้ามอสเซียนปลาด้วยนะครับ นี่ครับ ดูหมายดูขึ้นนะครับ แล้วก็ตีให้สายเปียกน้ำสักหน่อย ให้สายมันจมไวๆ นี่เป็นเหยื่อนะครับ เหยื่อประมาณนี้แหละนี่ เดี๋ยว แต่งกล้องนิดหน่อยครับผม นี่ขึ้นแล้วนี่ นี่แหละปลากรายแน่นอน 100% นะครับผม ตีผ่านไป นะครับ นี่ ตีผ่านไป เหมือนมันจะออกซ้ายนะครับปลาออกซ้าย เราปล่อยเหยื่อตกถึงพื้นก่อนนะครับ ค่อยตีหาทีละเล็กทีละน้อยไป รู้แล้วว่ามีตัวนะครับนี่อยู่แถวนี้ เราค่อยเจิกออกขวาเลยก็ได้ออกซ้ายก็ดี นะครับ จะใช้แบบนี้เลยนะครับ เจิกออกแบบนี้ แล้วกอสองรอบพอนะครับ นี่เจิกมาแบบนี้ ให้เหยื่อมันขึ้นจากพื้นก่อน แล้วกอนิดนึง กอนะครับ แบบทำแบบนี้นะครับผมนี่ กอมาปลาตัวนี้ออกซ้ายนะครับ เดี๋ยวตามนะครับผม ตัวสวยด้วยมี2บวกนะครับ ขึ้นดี เบลเลอร์เลย คำว่า2บวกนี่คือ2กิโลบวกนะ นี่ ออกซ้ายก็ตีควงออกซ้ายเลยนะครับ นี่ตื้นๆเป็นหาดนะครับ น่าจะเข้าฝั่งหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน เอาไม่เอาเอาไม่เอานะครับ โอเค นิ่งๆครับ ปล่อยถึงพื้นเลยครับ แล้วก็เจิกครับ ออกซ้าย เจิกออกซ้ายนะครับ นี่ เจิกออกซ้าย เจิกออกซ้ายอีก หมุนหมุนหมุน เจิกออกมาครับ ไม่กัดแล้วก็ดันขึ้นมาก่อน ตีใหม่นะครับ ประมาณนี้ เคาะก็ได้นะครับ ปลายางตัวนี้ถ้าเจิกจะดีนะครับ ปลายางตัวนี้ ว่า action ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ ปลายางเขียวเนี่ยน่าจะ10กว่ากรัม 14-15 กรัมได้นะครับ ตีไปครับ ปล่อยถึงพื้นเลย นะครับก็จะประมาณนี้ โอเค รู้แล้วว่ามีตัวนะครับ แต่จะโดนหรือไม่นั้นดูครับ ดูฟองมันด้วยนะครับเผื่อมันกัดลูกปลานะครับ นี่เจิกมา ปล่อยตก นะครับ เจิกมานะครับ เชิกมา เชิกมา กอเฉยๆก็ได้นะครับ ตีไหมครับ อือหือเต็มเต็มเต็มครับแต้มนี้ปลาตองกายนะครับ แซ่บหลายนะครับ ตัวนี้กัดใกล้ฝั่งนะครับผม ก็เลยต้องสับรุนแรงหน่อยนะครับ ตัวนี้เข้าครับผมสับเบ็ดเข้าเลยนะครับ เลือดกระจุยกระจายไปเลยนะครับผมใช้สวยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาแป๊บนึง นี่ยังขึ้นอยู่นะครับนี่ก็ปลากายนะครับผมขึ้น เดี๋ยวลองตีกอ สักไม้สองไม้แล้วค่อยกลับครับ วันนี้ได้แต้มเดียวก็ยังดีนะครับ ไม่ง่ายนะครับตกปลากายในคลองธรรมชาตินะครับ ยิ่งลูกปลาเยอะๆนี่โอกาสกัดไม่มีนะครับเพราะว่าเขากินลูกปลาแทนนะครับ หัวโค้งนี่ขึ้นดีตัวใหญ่ด้วยนะครับ แต่ยังไม่กัดนะครับ น้ำยังลึกอยู่ต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับผม เอาอีกสักไม้ครับ ตีไปไกลๆเลยโอกาส กัดจะได้มีบ้างนะครับแล้วก็มาระดับกลางๆน้ำครับผม กอเคาะๆมาครับ นี่ กอแล้วก็หยุดกอแล้วก็หยุดนะครับ ถ้าเจอก็แบบนี้ครับยกออกข้างไป ไม่กัดนะครับ น้ำลึกเกินนะครับโค้งเลย โอกาสที่ปลาจะเจอเหยื่อนั้น ยากครับผม ปล่อยไว้ก่อนนะครับสักเมษาค่อยมาลงใหม่นะครับผม ไป เดี๋ยวผมจะพากลับละนะครับได้แต้มหนึ่งนะครับปลายางตัวนี้นะมีจำหน่ายแล้วนะครับตัวนี้ใช้ดีมาก ใช้ ประจำนะครับ เป็นงานประจำเลยแหละนี่ ปลายางพวกนี้นะครับ นี่ถาดเหยื่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไป พักก่อนวันนี้ ได้แต้มหนึ่งนะครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับ บันเทิงมากตัวนี้ไซส์2น่าจะได้อยู่นะครับไม่เล็กนะครับนี่ ไซส์2น่าจะได้อยู่ โอ้โห นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วว่ากันใหม่นะครับเดี๋ยวเก็บไว้นี่ ถอดน้ำทิ้งไปก่อน โอเคครับผม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้ามอสเซียนปลาด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปลงเรื่อยๆครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่รับชมในวันนี้นะครับผมขอบคุณครับ